Oh my god.
หลายคนอยากให้กูตัวชี้แต่ที่จริงแล้วมึงคงอยากดูกระเจียวกู ใช่ไหม บอกมาเลยมึงบอกมาเลยหันก้นเยี่ยวแม่งก็ยังไม่ยอมมันหาว่ากูเสียบหลอดไว้ในขากางเกงแล้วก็ พ่นออกมาไอ้บ้ามึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยใครเขาจะเอาหลอดไปเสียบไว้ตรงไหนไอ้ห่าคิดอคติกับกูเหลือเกินเออมันทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เออจะหาอะไรนะ อ๋อเหรอ กุญแจบ้านกูอยู่ไหนละทีนี้ลองหากางเกงตัวสีดำ What? The fuck? มึงไม่รู้จักกูหรอก คุณไม่รู้หรอกว่าพี่เสกโลโซน่ารักแค่ไหน ถ้าไม่งั้นคน <laughs> คนไทยตั้งหลายล้านคนก็ไม่มาติดตามพี่เสกหรอกนะฮะก็มึงไม่เคยเจอตัวจริงกูนี่ถูกไหมมึงก็จะคิดว่ากูหน้าดำๆเหมือนในทีวงทีวีต่างๆกูน่ารักนะเว้ยจะบอกให้